เอาแล้วก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ มาพบกับผม ช่องแบงค์สุดหล่อนะฮะ อันนี้เรามาอยู่เกม Maneater นะฮะ อันนี้ผมเพิ่งซื้อมานะครับ เราก็จะเล่นไปพร้อมๆกันเลย อันนี้ผมก็เล่นครั้งแรกเหมือนกันนะ ยังไม่รู้เรื่องเลยเลย ผมเห็นคนอื่นเขา cast เยอะแหละผมเลยมา cast บ้าง ไม่รู้จะหนุกหรือเปล่า
Meanwhile, aboard the Cajun Queen, Pierre LeBlanc,
อันนี้ผมจะเปิดซับไตเติล ให้ดูกันนะฮะ
known by his fellow anglers as Scaly Pete.
ผมอ่านไม่ออก ผมอ่านไม่ออกเหมือนกัน
Daddy hunted sharks. I hunt sharks. It's in the blood. There was somebody better at this, you'd be following them, yeah?
อ๋ออันนี้มันบอก เกี่ยวกับว่า ไอเนี่ย ไอสกาเลพีเนี่ยไอตัวเนี่ย
Well, people
ไอหนวดเหลืองอ่ะ
got a lot of wrong ideas about sharks.
มันบอกว่ามัน
Scientists say how we gotta coexist.
อะไรวะ มันบอกว่ามัน
Now, how you gonna coexist with a shark, huh?
เล่าเกี่ยวกับประวัติของมันอ่ะ บอกว่ามันเป็นนักล่า ฉลามอะไรอย่างงี้
Shark just wanna do one thing. That's kill you, eat you, and you out.
เออ
What I do,
เอาง่าย คือมันเป็นนักล่าฉลาม
I consider a sacred honor.
แหละแล้วมันก็แบบเล่าเกี่ยวกับ ประวัติมันอ่ะ
Kill 'em all if I could. Too bad ain't but 24 hours to a day, but
Shark spotted in Fatik Bayou.
huh.
อ๋อ อันนี้คือมันเจอ
Several deaths reported.
ฉลาม
Shark can be identified by rusty harpoon embedded in flank.
The f out of my way. Got a job to do.
บอกมีงานแล้ว มาแล้ว เอาฉลามกูมาอยู่ในท่อเนี่ย
This is an adult bull shark.
เดี๋ยวผมขอปรับเสียงแป๊บนึงนะครับ 1 2 โอเค
Fast, fierce, and armed quite literally to the teeth, she has little to fear here in the Gulf.
อ๋อ บูชาร์ก ตัวอันนี้อะไรนะคลิปอ๋อ อันนี้ขยับ
The muscular marvel confidently moves through its watery
วิภาพสวยมากเลยทุกคน ฉลามมันจริงมากเลย อะไรอะพิสอ๋อ กัด อ๋อ ถ้าเกิดกดค้างมันจะอ้าปากอย่างนี้ อ๋อ ป่ะ กรูเปอร์ มีเต่าด้วย แล้วนี่อะไรมาคาเรล เฮ้ยทุกคนนี้มันคือตัวอันนี้มันคือปลาอะไรวะปลาอะไรชื่อมาฮีมาฮีวะ ปลาอะไรชื่อมาฮีมาฮีวะ อ๋อฟาดหางก็ด้วย เย็ด อันนี้มันถ้าจำไม่ผิดมันกรูเปอร์นี่ปลาเก๋ามั้งถ้าผมจำไม่ผิด ไป อันนี้ปลานกแก้วเหรอ ไปต่อ กดชิป กดชิปว่ายเร็ว มันคือปลาอะไรวะผมคาใจปลาตัวนี้มากมันชื่ออะไรปลามาฮิมาฮิมีด้วยเหรอวะ Diving swim to อ๋อ มันบอกว่าให้ผมว่ายขึ้น เหนือน้ำ ใช่อันตัวอะไรแมวน้ำ
A shark fin is a sinister reminder to humans that the ocean remains a wild and untamed domain.
เฮ้ยภาพก็สวยทุกคนดิ ใช่ เฮ้ย
The bull performs an acrobatic feat worthy of an orca, cruelly imprisoned and put on display in a marine park stunt show.
มันมีกระโดดได้ ด้วยเหรอวะ ฉลามบ้านไหนวะเนี่ย กดจุดแขนอ๋อกดตัว C ดำลงฮะ
The big fish plunges to the ocean below.
อ๋อเราสามารถพุ่งขึ้น เหนือน้ำได้ น
The bull's speed is astounding for a large marine predator.
ี่ ฉลามและปลาโลมาวะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โห ฉลามเฟี้ยวจังวะ
A breaching shark is a rare,
อ๋ อชิป อ่า
calorie-intensive spectacle.
อ๋อสะบัดน้ำออก เร็ว อะไรกดค้างแล้วก็ เฮ้ยทุกคนดูดิเท่อะ ฉลามพาบ้านผมฟาดหางได้ อันนี้ฉลามฟาดหาง ปลานกแก้ว กินไป อะไรวะกูยังไม่ทำอะไรเลยความผิดเลยวะ อะไร Trailer kill the beach girl มันให้ไปฆ่าสักอย่างเนี่ยแปลไม่ออก อุ้ยมีคนด้วย เฮ้ย มันขึ้นไปง่ามกันด้วยเหรอ ปลามาฮิมาฮินี่มานี่ เราไปทำ quest กันดีกว่า ฉลามตัวใหญ่มากเลย อ๋อให้ฆ่าไอ้ที่มัน mark เนี่ยนะ น่าจะใช่ อ๋อฆ่าคน
While it is well known that sharks feed on mollusks, fish, and seals, less discussed is their propensity to feed on humans.
โอเค เอาไงพวกมนุษย์ ถ้าฉลามบ้านผมกระโดดขึ้นบกได้ขนาดนี้ผมว่าผมไม่อยู่โลกแล้วผมว่าผมตายอ่ะจริงๆผมไม่ไปทะเลอีกเลย
A shark's gills are not designed to function out of water.
อ๋อหมดการหายใจ อีก5ตัวครับท่านผู้ชม โอ้ออกซิเจนจะตายหายใจไม่ออก ทำไมกูไม่กินตัวในน้ำวะ โอเค เหลือตัวเดียว เลือดเต็มน้ำแล้ว
Must be emphasized that this sort of targeted violence is quite unusual for a shark.
โอเค Mission complete Saint Hunter Scarlet Priest
That shark needs a good whack on their nose. Go get him, Chad.
อ๋อให้ทำลายเรือนี่ You can reach higher person อะไรไม่รู้หมาไม่ออก อ๋อหลบได้ โฟกัส อ๋อหลบได้หลบกระสุนได้ หลบดิไม่ได้แดก หลบดิไม่ได้แดก โอ้ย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  ผมตีเรือได้ไหมนะ มึงยิงกูเหรอมึงยิงกูเหรอ แล้วทำอะไรต่อ อ๋อทำลายเรือครบ3อัน ได้เยอะ อุ้ย ฉลามเหี้ยเท่ชิบหายเลย อุ้ยมีน้ำด้วยเหรอ ฉลามตัวเดียวมันมาขนาดนี้เลยนะ
Look down there!
ขึ้นบกไปเด้
Catch me this shark myself.
อ่ะ
Oh, look at them teeth. Oh, she gonna make quite a mantelpiece.
บ่นอะไรมันวะ
Got us some dinner coming, boys.
โอ้ฉลามกูแม่งพังเรือไป3ลำโดนแค่ ยิง นัดเดียวแตก
Let's get her up on deck, huh?
On board the Cajun Queen, Scaly Pete looks over the catch of the day.
ฉลามตัวยังใหญ่
Yeah, this my daddy's iron, all right.
อ๋อของพ่อมัน
But this ain't the shark. Not the one I was looking for.
How do you know?
How I know? Not big enough. This look like a mega to you? Oh, well, looky here.
โอ้มี ลูกด้วยเหรออ้าวตัวเมียเนี่ย
She's on for me. Hello!
หวัดดี
<laughs> How your mama and them?
Whoa! But why'd you do that?
So I can identify next time I see her. When I spear her.
อ๋อมันปล่อยนี่มันจะมาล่าตอนโตมันบอกโดนกูกัดแขนไปดิ
The tiny pup responds with an instinct for survival.
เอาแขนด้วนแล้ว มึง จะล่าฉลามอีกทีนี้
Don't ever want to turn on the camera.
สกาเล่พลีทไอ้นี่มันเท่เว้ยอ้าวหลุดกูจำกัดมันทั้งแขนไม่ใช่เหรออ๋อกินมือ
A famous big game hunter once posited that after an animal had tasted human flesh,
อ๋อ เมื่อ กี้ยังตัวยักษ์อยู่เลย อ๋อให้เล่นเป็นลูก
it forsakes its natural prey in a deadly single-minded search for the most dangerous game.
ให้เล่นตัวลูก อ๋อ อุ้ยเจอเต่าครับทุกคน เต่าครับเต่า วันนี้ปลาเก๋า กินเข้าไปกินเข้าไป สรุปคือผมต้องไปทางนั้นใช่ไหมนะ ที่พี่เครื่องหมายตกใจ เอ้าอันนี้อะไร อ๋อ กล้อง
Bull sharks have a habit of gobbling up anything that finds its way into the water.
มันให้อะไร วะ โอ้นี่ปลาดุก ปลาแมวครับปลาแมวแคทฟิช นี่เต่า มันมีสัตว์เหรอมันมีปลาหลายตัวเลยนะ อย่างปลาแมว นี่คืออะไร มีหลุมด้วยเว้ย
The grotto provides a brief respite from the Sturm und Drang of the Gulf.
กด I มันใส่ skill ได้ คือเราต้องใส่อะไรไม่ได้เลยเหรอ อ้าวเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย อุ้ยหลบได้ด้วยอ่ะ ก็มาดิ ผมเอาแม่งมาเลย กินแม่งเลย EQ Sonar Evolution อ๋อให้ใส่นี้ คืออะไร
Exhibiting behavior more common to whales and dolphins, this shark is able to use biosonar to locate potential prey.
เอานั้นมันคืออะไรวะนะ โอ้มัน อ๋อมันเป็นป้ายเก็บ นั่นคืออะไรอีกวะนะ อ๋อให้ฆ่าปลาแมว10ตัวครับทุกคน ไปทำภารกิจกันเถอะ โอ้โหตัวเหี้ยอะไรเนี่ย มาดิมาดิ ก็มาดิก็มาดิ หลบได้เว้ย เอ้ยจระเข้ฟาดหางโอ้ย ขอโทษครับเสียงดัง โอ้โหตัวเดียวกูยังไม่ไหวเลยมึงเอามา 2 ตัวเลย
We tend to think of sharks as the damage dealers, but they too get injured from time to time.
ใจเย็นไอ้น้อง กูไปฆ่าปลาดุกกูดีกว่า กูไม่ยุ่งกับมึงละ โอ้ ก็มาดิเอาโอ้โหลุมผมทำไมครับเนี่ย เดี๋ยวรอกูโตก่อนเถอะมึงกูจะมาง่ามึง อุ้ยคนมันจะตายแล้ว อ๋อ คนมันจะตายแล้วมันตายแล้ว โอ้โห อุ้ยมีเนื้อมาด้วย เท่านี้ก็มันหยุดไม่ยั้งเว้ย มันนี่มา ตาย เฮ้ยคุณผมจะเวล2แล้ว เมื่อกี้ปลาดุกวนไป10 ตัว เฮ้ยปลาดุกมันก็เมื่อกี้มันโดดขึ้นฟ้า กินเข้าไป เมื่อไหร่มันจะโตทีเนี่ย กินเข้าไป อีกตัวเดียวครับทุกคน หมด
The overhunting of Fawtick's keystone predators has led to a superabundance of catfish, which is just fine by local bully Rosie the alligator.
เฮ้ยพวก คนผมเวล 2 แล้ว แล้วมันตัวใหญ่ขึ้นไหมเนี่ย จะใหญ่ เวล 2จะเวล3แล้ว
An insatiable fish, the bull shark is 9/10 appetite.
มีอะไรอีกไหมเนี่ย อ๋อตัวอาโซน่าคือนี่นี่ว่า กูซา หลบมาแล้วมันก็จะตามกูมา กูมาสิครับ อุ้ยมันหลบผมได้ทุกคน ก็มาดี ก็มาดีครับ บายเว้ยหลบเดอะแมทริก ผมไม่จะเก่งเลยนี่หว่า อ๋อจระเข้ฟาดหางมานี่มานี่ สวยเออตาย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  เวล3ทุกคน มาเลยผมมาไวมากเลย ปลาเก๋าปลาเก๋า ปลาเก๋า น้ำเปิดดูแมปได้ไหมเนี่ย โอ้นี่ตัวเอ็ม ไปเราไปทำภารกิจกันดีกว่า ข้างหน้ามีเต่า อ๋อถ้าเกิดกินในพวกนี้ก็ได้อ๋อ ถ้ากินเต่าผมก็ได้นี่ไอ้เพชรอะไรฟ้าๆเลยนะ สีแดงนี่จะโปรตีนน่าจะโปรตีนถ้าผมจำไม่ผิด ไอ้สีเหลืองนี่คาร์โบไฮเดรต มั้งนะ ผมไม่แน่ใจ ไอ้เพชรสีฟ้าเนี่ยอะไรไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกัน อ๋อต้องกินไปเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มเวลแล้วก็โต ให้กูทำอะไรเนี่ยอ๋อไอ้ค่ายนี่ใช่ไหม ตายเหรอ ไม่ยากเท่าไหร่ ไปตาย
Or muskie, is a freshwater fish commonly found throughout the Great Lakes region, so I have no idea what
ขอจะยากกว่านี้ได้ปะ มันง่ายเกินนะครับ มันคืออะไรอ่ะ จะไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า ไป100 กว่าเมตร See you later alligator alligator มันฉลามปะ มันคนละตัวกันปะครับท่านผู้ชม ผมไม่รู้นะ alligator กับฉลามเนี่ยมันต่างกันยังไงผมว่ามันก็เหมือนกันนะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ อ๋อ destroy อ๋อให้สู้กับมันเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะไม่ใช่แล้วนะ โอ้โห
A shark's sense of smell is simply astonishing.
กินเผื่อไว้ก่อนเลยกูจะรอดไหมเนี่ย ใจเย็น มาดิสัส มันไม่เห็นใช้ท่าพุ่งของผมเลยหรือว่าผมตัวโตแล้ววะมันเลยไม่กล้าอุ้ย อุตส่าห์พูดไม่กล้า คุณดูดิผมกัดไป 3-4 รอบมันลดเลื่อนไม่ลดเลยอ่ะ มันจะสู้ยังไงอ่ะ มันสู้ได้เหรอ เฮ้ยมันสู้ได้จริงดิ เฮ้ย โอ้โห
There are 70-year-olds who survive gator attacks with nothing but a golf club.
มันสู้ไม่ ได้ทุกคน
Come on.
กูเวล3กูไปสู้เวล15มึงบ้าปะเนี่ย โอ้จะบ้าตาย ผมว่าถ้าเกิดผมฆ่ามันได้เวลผมเพิ่มรัวแน่เลย
Some shark species practice cannibalism in utero.
แล้วว่าเราต้องไปเก็บไอ้พวกกล่องอย่างงี้ว่าเพิ่มเวล ลองอะไร ตอนนี้ผมว่าสู้มันยังไม่ไหววะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันแล้วกัน เต่า โดดไม่ถึง เอาแล้วกล่องอยู่ไหนอะ เอาอยู่นู่น ตาหรือตูดวะนะ เอวี15กูไม่สู้มึงละ โอ้จะเวล4แล้วทุกคน
This protein supplement has active bladders, so the shark doesn't have to worry about being part of
ตอนนี้ผมเริ่มสู้นี่สบายๆแล้วไอเนี่ยมันคืออะไรวะก้างปลาลอยน้ำอ่ะ มันมีนี่ด้วยมันคืออะไรอ่ะ อ๋อมันคือกล่องเหรอ เราใช้ทางลัดเลยแล้วกัน อุ้ยเร็วๆดี เกือบตายทุกคน เวล4แล้วเวล4แล้วอุ้ยตัวใหญ่ขึ้น ตัวใหญ่ ขึ้น
Shark is known to be a voracious, if hardly discriminating, eater.
ทุกคนว่าผมสู้มันได้ยัง ผมว่ายังว่ะ เวล15กูเวล4เวล15มันจะไหวเหรอวะ ลองนะ ผมเชื่อมั่นนะทุกคนว่าผมต้องชนะมันให้ได้ ผมเชื่อมั่นทุกคน โอ้โห ผมไม่เชื่อแล้วไปละ จะตามกูมา สวย มาดิ ทำไมผมไม่มีท่าฟาดหางวะผมว่าน่าจะแรง มันไม่มีอ่ะ ใจเย็น คุณว่าไหวไหม น่ากลัวมากเลย มันจะไหวจริงๆหรอ ดูดิผมตีไปตั้งนานเลือดยังไม่ถึงครึ่งเลย ผมกินแขนมากตอนนี้ เข้ามาดีกูรออุ๊ย ไม่น่าไว้มันพุ่งเลย ดูดิผมว่ายมันว่ายเร็วมากเลยอะ อุ้ย มาดิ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  เฮ้ยคนมันจะตายแล้ว โอ้มันมาเร็วมากเลยอะ เดี๋ยวเด้อใจเย็นใจเย็น คนมันจะตายแล้วทุกคนมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตาย
This is one alligator we will not
โอ้โห ชนะได้ไงวะเนี่ย
be seeing later.
เอ้า โอ้โหฆ่าตั้งนานเวลก็เพิ่มมานิดเดียว กูรำคาญตั้งนานแล้วมึง เดี๋ยวเราเล่นอันนี้อันสุดท้ายละเดี๋ยวผมพอละ เดี๋ยวค่อยอ่านอีกทีหนึ่ง ผมเพิ่งอ่าน Minecraft ไปได้2 ตอนเอง มาเล่นเกมใหม่แล้วนะ งานก็ท่วมหัวทีนี้ ผมรำคาญนี่มากเลยวะ นี่ ผมขอฆ่านี่ตัวสุดท้ายละ quest เลยอะ เห็นหน้า quest กูก็ถอนหายใจแล้ว สักหน่อยแล้วกันจะรอดปะวะ ถ้าผมตายนี่ผมพอเลยนะ ตอนนี้อยู่ปั๊บอยู่ PUP แปลว่าอะไรวะ ลูกน้อยเด็กน้อยปะ ผิด คล้ายๆปั๊ปปี้ลูกหมาอย่างนี้ไหม โอ้ยระวังดิ ทุกคนว่าผมไหวไหม ไม่ลองไม่รู้ เด้อมาดิ มา สวัสดี ฮ่าจระเข้ฟาดหางไม่โดนโอเคครับทุกคนพอดีว่าเมื่อกี้มันเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อย โอเคงั้นบ๊ายบายนะครับ ฝากกดติดตามผมด้วย เดี๋ยวผมลงอีกคลิปหนึ่งนะ เมื่อกี้มัน <laughs> อยู่ดีเกมมันดับไปเลย โอเคครับบ๊ายบาย